สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักชีนะคะ ตอนนี้ก็จะมี นี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย หนอน ชอนใบนะคะ ในใบแรกของ สะระแหน่นะคะ จะมีหนอนชอนใบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหนอนชอนใบทุกๆเกือบทุกๆต้นเลยนะคะ ก็ให้พึงระวังแล้วก็ดูแลหน่อยนะคะว่าตอนกลางคืนบ้านไร่วังพยอมมาดูนะคะ จะมี ผีเสื้อกลางคืนนะคะ ตัวสีเทาๆนะคะ แล้วก็สีขาวๆนะคะ บินอยู่มากมายเลยนะคะ ในแปลงผักนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นหนอนชอนใบทุกๆชนิดเลยนะคะ แม้แต่ผักกาดผักกวางตุ้งก็เป็นนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็น ผักจะยอดกุดเยอะมากๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็มี จิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีดตอนกลางคืนจะเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังมีพอเริ่มเย็นหน่อยจะเริ่มมีมานะคะ ตรงนี้ก็เลยว่างเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่ ตอผักคะน้านะคะ นี่ค่ะ เริ่ม ใบเป็นจุดหมดเลยนะคะ มีจิ้งหรีดนะคะ กัดกินคอโคนใบแบบนี้เลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีวิธีป้องกันแบบไหนนะคะสำหรับจิ้งหรีด ถ้าเพื่อนคนไหนมีวิธีป้องกันจิ้งหรีดก็บอกกันบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้บ้านไร่วังพยอมก็เอาหอมมาจิ้มไว้นะคะ เพราะว่าข้างนอกนั้นก็ตัดกินสองเที่ยว บังเอิญลืม รดน้ำปูนใสนะคะ รอบสุดท้าย รดน้ำเยอะจัด เน่าหมดเลยนะคะสำหรับในแปลง ที่ว่าใส่กระจาดไว้นะคะ ส่วนตรงนี้บ้านไร่วังพยอมก็เพาะถั่วฝักยาวไว้นะคะ สามารถที่จะ เอาลงหลุมปลูกได้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ เป็น ถั่วพูนะคะ ถั่วพูสมัยใหม่นะคะ ปลูกไม่นานจะได้กินขวักนะจะได้กินฝักนะคะ นี่ค่ะ ก็เพิ่งขึ้นนะคะ เพราะในวันเวลาเดียวกันนะคะ แต่ความงอกจะแตกต่างกันนะคะ ถั่วพูจะเป็นพืชที่ เพาะยาก กว่าพืชชนิดอื่นนะคะ ส่วนวันนี้ก็มาทำแปลงผักตรงนี้นะคะ ว่าจะเอา ผัก เป็ดญี่ปุ่นนะคะ มาลงในตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างนอก ไอ้เจ้าตัวแสบสามตัวนะคะ เจ้าไข่ต้ม ไข่เน่าแล้วก็องุ่นนะคะ ลงลุยหมดเลยนะคะ ส่วนแปลงตรงนี้ก็เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลแค่น้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะขึ้น รู้สึกว่าจะไม่สม่ำเสมอนะคะ ที่ขึ้นก็ขึ้นที่ยังไม่ขึ้นก็เยอะนะคะ ถ้าเขาไม่มีผลดีเดี๋ยวจะเอาผักบุ้งไทยมาลงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเขาไปปักชำกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ สามสหายนะคะ ลง มานอนหมดเลยนะคะ ก็เหลือริมริมกระมังนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปขยายแอบแอบขยายใหม่นะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่น เป็นพืชที่ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็กินอร่อย ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่มาม่า ใส่ ยำนะคะ หรือทำสลัดก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็ เป็นเมนูอาหาร ที่หลายๆคนก็คงจะชอบกินกันนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ชอบ ใส่ กับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ หรือว่า ทำสลัดผัก ค่ะ เราก็จะมาตัด ตัดให้สั้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้แตกใหม่นะคะสำหรับในกระมัง นี่ค่ะ เราตัดได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป เอาไปปลูกในแปลง ที่เราจะจัดไว้เป็นแปลงผักเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เด็ดออกเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ ปักชำ หลายๆคนก็รู้จักนะคะ รู้จักกับผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เป็นพืชกินใบชนิดหนึ่งนะคะ มักจะอยู่กับ ถาดอาหารของโรงแรมทั่วๆไปนะคะ เป็นการประดับจานและก็เป็นเครื่องเคียง ตามโรงแรมต่างๆนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่า ครั้งแรกเลยที่ได้มาก็พอดีหลานสาวไปประชุมที่โรงแรมนะคะ โรงแรมห้าดาวในกรุงเทพด้วยนะคะ เขาก็จะมี เป็นแบบนี้ชนิดนี้นะคะ เอามาประดับจานแล้วก็เป็นเครื่องเคียง หลานสาวก็เก็บกินใบหมด แล้วก็เก็บก้านเอามาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนั้นบ้านไร่วังพยอมยังไม่รู้จักนะคะ ยังไม่รู้จักด้วยว่ามีพืชผักชนิดนี้ กินได้ด้วยนะคะ หลานสาวก็บอกว่า อาลองไปปลูกดูนะ เขาบอกว่าปลูกง่ายกินอร่อยมากๆเลย แถมมีคุณค่าทางอาหารสูงด้วย บ้านไร่วังพยอมก็เอามาปักไว้ เพียงกิ่งเดียวนะคะ เพียงกิ่งแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีใบนะคะ มาใบโกรนๆเลยนะคะ มาเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มียอดมานิดนึง ก็ เลยเอามาปักชำไว้นะคะ เพียงเดือนเดียวนะคะ เขาก็ แตกยอดออกมาเป็นสองยอด พอยาวขึ้นมาได้ประมาณคืบหนึ่ง บ้านไร่วังพยอมก็ เห็นว่าได้ผลแน่ บ้านไร่วังพยอมก็เด็ดอีก เด็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักชำอีก เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม จนถึงครั้งที่ห้า ที่สิบเลยนะคะ ก็ได้มาเยอะมากมาย แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆที่เขา ได้ ชิมแล้วว่าอร่อยนะคะ ก็แบ่งปันไปปลูกกันทั่วถึงนะคะ กับ ต้นไม้เพียงก้านเดียวนะคะ จากโรงแรมห้าดาวในกรุงเทพนะคะ ก็สู่ ฝีมือของคนในชนบทนะคะ ที่สามารถขยายพันธุ์ปักชำได้มากมายนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ปั ชำผักเป็ดญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะยาวไปนู่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำกันนะคะ ส่วนท่อตัวนี้นะคะ เราจะทำได้สองอย่างนะคะ คือจะใส่ทั้ง หัวสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ทั้งเสียบสายยางได้นะคะ เมื่อเราจะใช้หัวสปริงเกอร์เราก็จะถอด สายยางออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ หัวสปริงเกอร์แทนนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องถือสายยางนะคะ เวลาใส่แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดน้ำกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัววาล์วที่เราจะต่อจากท่อสายเมนนะคะ เราก็จะต่อมานะคะ เพื่อจะเปิดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับเวลาฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถที่จะต่อข้อต่อเป็นสายยางหรือว่าหัวสปริงเกอร์ เพื่อเปิด เพื่อกันไฟได้อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเปิดรดน้ำแบบนี้นะคะ น้ำก็จะกระเด็น กระจายไปทั่วนะคะ ทั้งแปลงผักแล้วก็ แปลงที่ปลูก ใหม่นะคะ ก็คือ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกผักเป็ดญี่ปุ่น แล้วก็มาต่อสปริงเกอร์นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ